ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองวันนี้นะครับ ก็จะเป็นวันพุธที่ สาม ของเดือนแล้วเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองก็เดี๋ยวพี่ต่ายมีส่งมอบหนึ่งคันนะครับ เป็นของลูกค้าเก่าที่เคยซื้อต่อเนื่องกับเราไปตลอดนะครับ ใช้ในกิจการติดตั้งแอร์นะครับ รับติดตั้งทั่วประเทศก็ของร้านเทพนครแอร์นั่นเองจังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับ ครับ แล้วก็จะเป็นรถรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ที่พี่ต่ายจะส่งมอบกันในวันนี้โดยนะครับ รถที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Spark หนึ่งจุดเก้า เกรด S สีนะครับจะมีให้เลือกคือสีขาวไซบีเรียนแบบนี้ สีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็สีเทาแรมโบนั่นเอง ราคานะครับ ถ้าเป็นสีขาวไซบีเรียนคันที่พี่ต่ายกำลังถ่าย หกแสนหนึ่งหมื่น บาท แต่ว่าถ้าเป็นบรอนซ์หรือเทานะครับ เพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทเป็น หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ รุ่นตัวเกรด S นะครับ กระจังหน้านะครับ จะได้กระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับ เป็นดำ piano black คาดกับเจ้าตัวสีเทา มีเขี้ยวสั้นๆ แผงรังผึ้งใหม่นะครับ ออกแบบให้ดูมีความเฉียบมากขึ้นนั่นเอง ส่วนไฟหน้ารุ่นนี้นะครับ จะได้ไฟหน้าที่เป็น multi-reflector หรือเจ้าตัวไฟตาเพชรนั่นแหละ เบาไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ รองรับการใส่ แต่ถ้าถ้าเราต้องการใส่นะครับ ก็ต้องติดตั้งเพิ่ม ดีไซน์นะครับ กันชนหน้าก็จะมีเจ้าตัว Air Curtain เข้ามาให้นะครับ ลดแรงต้านของอากาศเวลาที่ลูกค้าวิ่งไปติดตั้งแอร์ใกล้ๆนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ อากาศก็ลดการปะทะที่ตัวรถทำให้มีความประหยัดน้ำมันมากขึ้น คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัวหน้ายางขนาด สองหนึ่งห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้ายางของเขานะ ถือว่าเป็นหน้ายางที่ให้มากว้างมากๆนะครับสำหรับรถเกรดนี้นะ แล้วก็ฐานล้อเนี่ยกว้างมากๆเลย มันจึงทำให้ยึดเกาะถนนดีนะครับ ทรงตัวเป็นเยี่ยมนั่นเอง จึงทำให้ลูกค้าวางใจในการใช้บริการของเจ้าตัว Spark คันนี้นะครับ ถ้าสังเกตดู เจ้าตัวรถนะครับ จากด้านหน้าไปด้านท้ายเนาะ ก็ถือว่ามีความยาวมากๆเลยแหละ รวมถึงเจ้าตัวกระบะด้วย เดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูนะครับ ระบบความปลอดภัยที่ให้มาในรุ่นนี้ก็จะมีเจ้าตัวเบรก เอ บี เอส มีมาให้นะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัย สามจุดสอง ที่นั่งถุงลมคู่นะครับ คู่หน้านะ ตัวมือจับนะครับ เขาก็จะเป็นมือจับสีดำนั่นเอง ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สังเกตดูตัวกระบะท้ายของเขาก็จะมีตัว จุดยึดนะครับก็จะมีฝั่งละห้าตัวนี่เดี๋ยวพี่ต่ายซูมให้ดูนะ เนี่ยก็จะมีฝั่งละห้าตัวนะครับก็สามารถรัดสินค้ารัดสัมภาระได้เลยหรือใครนะครับ advance มากกว่านั้นก็เอาไปทำช่วงล่างแล้วก็ ใส่แหนบนะครับทำเพลาลอยนะครับวิ่งสองตันสามตันก็ว่ากันไปสำหรับเจ้าตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับส่วนห้าตันเนี่ยก็น่าส่วนห้าตันเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของ สามจุดศูนย์ เขาเถอะอ่ะเดี๋ยวดูกันนิดหนึ่ง ตรงนี้ กระทะที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นเจ้าตัวกระทะเหล็กนะครับซึ่ง ตัวล้อแม็กกับตัวเหล็กนะครับอันไหนเป็นดีกว่ากันแม็กเบานะครับเหล็กก็จะเหนียวกว่าการรับน้ำหนักเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะสู้เหล็กได้ลำบากนิดนึงแต่ว่าก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าเอาไปบรรทุกเนี่ยก็มีทั้งแม็กบรรทุกนะครับทั้งกระทะผ่าบรรทุกนั่นเองสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะครับยางจะเป็นเจ้าตัว Bridgestone Duravis นั่นเอง นี่ ถึงเป็นตอนเดียวนะครับด้านหน้านี่เขาจะใช้อิสระปีกนกสองชั้นนะครับพร้อมกับเหล็กกันโคลงมาให้ระบบการสะเทือนแล้วก็ตัวกระจกของเขาเองเนี่ยถึงจะเป็นรุ่น S ก็จริงแต่ได้เป็นกระจกที่ปรับข้างด้วยไฟฟ้าด้านหน้านะครับฟิล์มหกสิบด้านข้างเจ็ดสิบพี่ต่ายก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อย พร้อมพร้อมใช้งาน ตัวกระบะสังเกตดูนะครับตอนเดียวเนี่ยโอ้โห กระบะเขานี่มีมิติที่ค่อนข้างจะทั้งยาวทั้งกว้างนะครับจึงทำให้ขนได้เยอะมีกาดกันกระแทกตรงหลังหัวเก๋งให้นะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังล้อแม็กนี่เดียวกันไอ้ไม่ใช่ล้อแม็กตัวล้อกระทะจะเป็นขนาดเดียวกันนะครับทุกคน ก็ขนาดสิบห้านิ้วเท่ากันแต่ว่าจะแตกต่างตรงที่ว่า เจ้าตัวด้านหน้าเขาจะใช้ระบบเบรกนะครับจะเป็นดิสเบรกนั่นเองด้านหลังมันจะเป็นดรัมเบรกเวลาบรรทุกหนักๆเนี่ยโอเคแหละนะครับมั่นใจได้ในเรื่องของพละพละกำลังในการเบรกเนาะ ตัวเชสซีนะครับตัวนี้เป็นเชสซีที่มีขนาดใหญ่ไม่แปลกใจเลยนะที่ เฮ้ยรถทำไมรถคอกเนี่ยจะมีเฉพาะรถอีซูซุเพราะว่าเจ้าตัวเชสซีเขามีความแข็งแรงจึงทำให้ไปดัดแปลงไปทำนะครับให้บรรทุกได้เยอะๆกว่าโรงงานที่ทำมาให้หนึ่งตันนั่นเองอันนี้ไม่ได้แนะนำนะแต่เห็นเขาทำจริงๆ ตัวแหนบจากเดิมนะครับแหนบเนี่ยอันนี้จากโรงงานเลยนะก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหก หก หกแผ่นนะ เดี๋ยวไปดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหกแผ่น ก็มีโช้คอัพแก๊สมาให้จากเดิมโรงงานหกแผ่นเนาะแต่ว่าถ้าเป็นพวก สี่ประตูนะครับก็จะเป็นสามแผ่นตัวนี้ยางอะไหล่เดิมของเขา ส่วนไฟท้ายนะครับก็ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับทุกคนก็ยังเป็นไฟท้ายฮาโลเจนอยู่ ในส่วนของ ตัวเปิดฝาท้ายถ้าเป็นพวกแคปใช่ไหมเขาก็จะมีตรงกลางเนาะไว้ดึง แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นด้านขวาด้านซ้ายนะครับ การดึงนะครับก็บอกตามตรงว่าต้องใช้แรงนิดนึงนะ เพราะว่า เวลาเขาบรรทุกสินค้าเนี่ยมันจะสามารถเปิดได้ง่ายๆ อาจจะหลุดนะ ก็ต้อง ทำให้มันมีความ แน่นหนาเออพูดตรงๆเลยละกัน แล้วก็ ในส่วนของ ภายในนะครับ ภายในพี่ต่ายก็ชอบนะ ชอบเลยแหละ เดี๋ยวเปิดให้ดู ฝั่งของผู้โดยสารโห เดี๋ยวไปดูฝั่งของผู้ขับขี่ ในส่วนของเจ้าตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ยังเป็นเจ้าตัวยูโรสี่อยู่นะครับ ก็ ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า โดยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ยเขาใช้รอบเครื่องยนต์เพียงแค่ สามพันหกร้อย รอบเท่านั้น ส่วน แรงบิดนะครับ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยเขาใช้รอบเครื่องยนต์เพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็น flat torque คือได้แรงบิดที่สูงในรอบกว้างนะครับ จึงทำให้เราไม่ต้องคอยเลี้ยงรอบเฮ้ยอยู่ หนึ่งพันหกร้อย เป๊ะๆนะ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่พันแปดร้อย หนึ่พันเก้าร้อย สองพัน นะครับ สองพันหนึ่ง สองพันสอง จนถึง สองพันหกร้อย นั่นแหละนะครับ อ่ะดูนิดนึง นี่ภายในนะครับ บอกเลยถึงเป็นตอนเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับ ดีไซน์มาดีนะนะครับ แล้วก็ตัว บริเวณ ประตูก็จะมีการบุนุ่มมาให้โดยใช้ผ้าบุนุ่มพรีเมียมนะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเป็นดำด้านนั่นเองลำโพงนะครับก็จะมีมาให้สองตัวซ้ายขวาที่ใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่ก็มีมาให้ นี่การดีไซน์ตัวเบาะนะครับ ไม่ใช่ตัวเบาะตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยยูริเทนสามก้านนะครับแล้วก็มาตรวัดเป็นมาตรวัดมาตรฐานหน้าจอเป็นหน้าจอแปดนิ้วตัวนี้ ไม่มีกล้องมองหลังมาให้นะครับกระปุกเกียร์ ตัวนี้ก็จะมีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาเนาะ ถ้าใครเอาจริงๆพี่ต่ายก็อยากไปตามหาตัวเกียร์ออโต้มือสองสักคันไว้ใช้งานนะคือถ้าเราขับนะครับ ไม่ได้ขับเนาะแฟนก็ยังขับได้นะครับสะดวกสบายมากๆ ส่วนวัสดุเบาะนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว พี วี ซี นั่นเอง เป็นแบบนี้เลยข้อดีนะครับสวยงามหรูหราคล้ายๆหนังแล้วก็ทำความสะอาดง่าย ชอบมากๆพวกเครื่องมือนะครับจะถูกเก็บไว้ใต้ด้านหลังเบาะเดี๋ยวพี่ต่ายจะ ส่งรูปให้ลูกค้าก่อนนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับผมสวัสดีครับ